เจสซี่กินนะมันดูแล้วมันอร่อย แล้วอร่อยจริงไหมอ่ะ สวัสดีค่ะ ดีจ้ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแฟตเจสเจสพากินจ้า วันนี้นั้นจะมาแนะนำปลากระป๋องมาเลเซีย ปลากระป๋องมาเลเซียก็คืออันนี้ ปรุงมาเรียบร้อยแล้วง่ายๆนิดเดียวใส่ พริกเขียว ผักชีฝรั่ง อื่นบางอันมันถูก กว่ามาก แล้วไปซื้อมาโห ไม่ไหว ปลายังมีก้างยังแข็งๆอยู่เลยอะ แล้วอย่าเอาตัวเองไปเปรียบเทียบกับช่องอื่นที่ว่าทำไมช่องนั้นคนดูเยอะจัง ขนาดเรื่องแบบไม่สำคัญเรื่อง ธรรมดาธรรมดาคนดูเยอะเยอะ ก็คือเพราะว่าเขามีผู้ติดตามมาแล้วเขามีคนดูแล้ว ก็เลย YouTube แล้วบางคนก็ท้อเกี่ยวกับว่าเห็นคน ไม่มีคนดูไม่มีคนติดตาม ทำเพื่อใจรักนั่นแหละ มีอะไรก็อัปโหลดขึ้นไป ไม่เป็นไรหรอก เพียงแค่อย่าผิดกฎ YouTube ข้อเลย <laughs> ไม่รู้ว่ากฎ YouTube มันเยอะมาก และอาจารย์ให้ กำลังใจทุกๆคนกำลังใจทุกๆนักเรียนของอาจารย์เนี่ยแหละ เจสซี่ดีใจมากที่ได้เจออาจารย์ ไม่งั้นวันนี้คงไม่มี ตัวเองอ่ะชอบอะไรทำอะไรดี มันต้องให้อีกคนหนึ่งสายตาตาที่สาม ที่สี่ <laughs> ดูว่าเราชอบอะไรเราทำอะไรโอเค แรกๆเจสซี่ก็มานั่งคุยโดยไม่ได้กินอะไรหรอกนั่งคุยแบบเนี้ยคุยแบบธรรมดาอย่างเงี้ย แล้วจู่ๆวันหนึ่ง เจสซี่ทำอาหารแล้วก็กินไปด้วยเลย อาจารย์ถึงจะเห็นว่าอ๋อเจสซี่ทำอาหารกิน แล้วก็ถ่ายออกมานี่คนดูแล้วมันจะมีความสุข อาจารย์ดูแล้วมีความสุข เจสซี่ทำก็มีความสุข เอาเราก็ทำแบบนี้เลย ทำแบบกินอย่างนี้เลย แล้วหลายคนก็บอกว่าเจสซี่กินนะมันดูแล้วมันอร่อย แล้วอร่อยจริงไหมอ่ะ <laughs> ไม่ต้องกลัวหรอกว่าคนดูจะน้อย คนดูจะไม่ชอบ หรือมีคนติอะไรพวกนี้ ทำไปเถอะ คิดมาแล้วแหละว่าจะคุยอะไร เพราะตอนนี้เล่นสดเลยอะ คิดได้อะไรก็คุยอะไร กว่าจะกลืนได้ เอาละค่ะ เจสซี่จะทิ้งท้ายว่าตอนนี้นะคะ ใครจะทำ YouTube คิดจะทำ YouTube อย่าแค่คิด เริ่มต้นลงมือทำเลย เพราะเวลาเขาไม่รอใครนะคะ ในเวลาที่คุณคิดว่าจะทำหรือไม่ทำดี ทุกวันจะมีคนสำเร็จในเป็นยูทูบเบอร์นะคะ คิดได้อะไรทำเลย มีวิดีโออะไรอัปโหลดได้อัปโหลดเลย เพียงแค่อย่าผิดกฎ YouTube แค่นั้นก็พอ แล้วก็ถ้าอยากเรียนรู้มากเกี่ยวกับว่าวิธีทำ YouTube ยังไง ให้คนติดตามยังไง แนะนำช่องอาจารย์เสกสรรปั้น YouTube นะคะเนี่ยช่องเนี้ย หรือไม่ก็คือจะดูลิงก์ข้างล่างก็ได้ เจสซี่วางไว้เรียบร้อยละ อาจารย์สอนได้เยี่ยมมากเลย <laughs> เลยทุกคนจะทำ YouTube ทำเลย อย่าคิดนาน เพราะเวลาไม่รอใคร เอาละค่ะ จะลาไปแล้วในตอนนี้ ถ้าภาษาไทยเจสซี่ตะกุกตะกักขอโทษด้วยนะคะ เพราะว่านานแล้วไม่พูดภาษาไทย ถ้าชอบวิดีโอคลิปนี้อย่าลืมช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ YouTube Jessie Fat Jazz Jess พากินด้วยนะคะ คลิปหน้าจะพาไปกินอะไร หรือจะพาไปแนะนำอะไร ติดตามชมนะคะสำหรับวันนี้นั้นลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ บายฟู